ดูดิ
สัตว์ด่านนี้อ่ะ
รถถังเฮ้ยโอ้โหเฮียรถถังเหลือโคตรเยอะไม่มีใครขี่เลยวะ
อะไรวะ พลาดซ้ำๆไอ้เหี้ยพอไม่มีใครขี่รถถังแม่งกูก็จะแพ้แบบ
ทำไมวะทำไมคนถึงไม่ชอบรถถังวะ แต่จริงกูไม่ชอบแหละกูชอบยิงมากกว่าแต่แบบนะรถถังมันโหดจริง
มันขี่ยากไอ้เหี้ยมันโดนยิงง่ายด้วยสัส เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะมึง
เฮ้ยกูมาละหนึ่งสี่สอง
ยังไม่เกิดอ่ะ อ่ะมึงไป ซี สองได้ไงวะ มึงเกิด ซี สองเหรอ
เออกูเกิดสี่สองกูจะไปยึด ยึดอะไรวะยึดเอ เอาเอคืนวะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูติดอะไรเนี่ย
เออฝ่ายมานี่มันก็มีรถไม่มีรถถังวะ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย บุกมาแล้วเหี้ยบุกมาเอละ มากับเพื่อนกูอีกหลายคน
เออ อะไรวะด่านนี้ทำไม รถถังไม่มีใครมายิงรถถังเลยวะ
เออ ไม่มีใครยิงรถถังไม่พอทีมมันอยู่ไหนมาเนี่ย
อ่ะมีละมีละใครยิงมา เครื่องบินเหรอหรือว่าอะไรวะ
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกกูหนึ่งหนึ่งวะ
โอ้เครื่องบินยิงด้วยเนี่ย ไหนไหนใครอยู่ไหน
เรารู้สึกกูโดนรอแหลกๆอย่างนี้วะ ไอ้สัตว์เอ้ยปิงร้อยกว่าจ้ะ
เน็ต
เนี่ยเล่นทีไรแม่งมาพร้อมกับปิงตลอดเลยเปรต เหี้ยมึงขี่รถถังไม่ไม่ไปไหนเลยเหรอไอ้เหี้ยมันมีเครื่องบินสัตว์
แม่ง แต่เครื่องบินมันไม่รู้ดิ มันไม่ค่อยทำอะไรกูมากได้มากกว่าไอ้คันนี้มันแบบยังไม่เทพพอกูจะไปที่ดี
มันบินไม่ข้าม เอ้ยไปยึดบีคืนดิ
มันเป็นเครื่องบินลำลำเล็กไง เออ กูไปดีกูไปดี
เออ ยึดจุดที่เราได้เปรียบที่สุด เฮ้ยจะละ
อ่ามึงขึ้นรถกูตอนไหนวะโอ้โหยิงมันยิงยิงมันยิงมัน
เด็กนี่เต็มเลยแบบ นอนทำไมนอนทำไมนอนทำไมวะ
นอนยิงนอนยิงเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวหน้า
ที่มึงเอารถถังอะไรมาตอนมึงเป็นปืนกลวะ
อ๋อรถถังใหญ่เว้ย
ไอ้ เฮ้ยไอ้สัตว์
เครื่องบินเหรออะไร
อะไรเนี่ยคน
โอ้เชี่ย
ไอ้สัตว์
what
เอาหวางแปะระเบิดไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีพี่มืดด้วย
เนี่ยหน่วยพีชีพกูทำ
มันมีพี่มืดด้วยมันพี่มืดน่าจะยิงเว้ยแล้วเอาหวังมันก็แปะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์หน่วยพีชีพไอ้เหี้ย
แม่งก็เลยนั้นเดี๋ยวกูเอาปืนยิงเครื่องบินมาเฮ้ยอะ รถยิงเครื่องบินมาก่อน ไหนวะ
เห็นรถมา ตัดรถที่เครื่องบินเหี้ยมีรถเต็มสต็อกไอ้แบบ
ไม่มีใครขับเลยสัตว์
มามามา
นะมึงเห็นเครื่องบินไหม
มองอย่างดี ไปไป
กูหาเครื่องบินก่อนเอานั่นไงเจอละ
นู่นนู่นนู่น
ไปหนึ่งอยู่ห้าร้อยเมตรไกลไป
สอง ไปไหนวะ ไอสัตว์ปืนมึงบังกูไปหมดเลย โคตรบังวิสัยทัศน์เลยเหี้ยปืนแม่ง
เนี่ย ใครยิงแล้ววะ
นู่นนู่นรถอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูกดถอยกดออก ใครยิงวะ
เฮ้ยมึงออกอะไรวะ
อ๋อรถไอ้นั้น
เออ
รถล่ารถถังไอ้สัตว์รถที่มึงชอบอ่ะ
เอ้ยทำไมมันยิงช้าจังวะ
ไหนนะ มันน่าเอาปรับปืนใหม่มั้งอยู่ไหน
ยิงโคตรช้าเลยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะลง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 
เอ้ยมึงไหวเหรอพล มึงไหวเหรอเนี่ย ไอ้สัตว์กู
ลงลงลงไอ้สัตว์ลงลงลง
กูตายแล้วไอ้เหี้ยมันขี่รถมาชนกูไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
เฮลเมดี้
ไอ้ไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวมันรถเราไม่พังใช่ไหม
มึงห้าวกับมันอ่ะพังไปแล้วนี่
คือรถกูรถยิงเครื่องบินไง แต่มันแบบ
ยิงมันด้วยพี่
แต่มันเป็นรถยิงเครื่องรถถังไม่เป็นไรนะกูมีนี่อยู่
ที่ยืนวิ่งไปหาไอ้ รถเขาไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อะไรยังไงวะ
กูจะเล็งเครื่องบินล็อกเป้าแต่ว่ามันมันมองเห็นกูมันยิงกูตายก่อนไอ้สัตว์เอามาเอามามีรถเล็งวะ ไอ้สัตว์ เฮ้ยโอมมีรถที่มึงชอบดีวะไอ้ตรงด้านล่าง แต่กูเอารถถังไป
เฮ้ยในใน trailer มันบอกว่าไอ้ตัวอะไรตัวใหม่อะน้องเทมเปสอะมันแบบ
ทำไมวะ
มันนอนอยู่แล้วมันชุบตัวเองได้ด้วยไม่ใช่เหรอวะ
ชุบตัวเองเหรอวะ
เออ ไม่เห็นชุบตัวเองเลยหรือมันโดน nerf
ว่าอยู่ในโอเปอเรเตอร์ป่ะ ในโหมดโอเปอเรเตอร์วะ
ไม่รู้เหมือนกันวะกูเห็นใน trailer มันแบบมันชุบตัวเองได้ด้วยนะ
น่าจะโหมดไอโอเปอเรเตอร์มั้งเนี่ย ไอ้รถล่ารถถังไอ้เหี้ยกูจะไปยิงมีรถที่มึงชอบรถล่ารถถังอยู่ที่ตรงด้านล่าง มีรถทุกคันเลยไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยแม่งกูสู้ไม่ได้
แม่งแบบรถทุกคันมันมีหมดเลยฮะ ทุกคนไม่มีใครขึ้นรถเลย
ไม่ยืดกดดูรถแล้วรถไม่มีเลยเอามีนี่หว่า
ด้านล่างด้านล่าง
มาละ อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ยรถปืนกลเนี่ย กดดูดีเลย ดีกับอี เนี่ยอีกับอีนี่
ไหนวะรถล่ารถถัง มันมีคนเอามาละมึงเอามามั่งรถล่ารถถังไอ้เหี้ย รถที่ ไอ้เหี้ยใครรถล่ารถถังวะรถใครวะ อาร์ พี จี เครื่องบินไอ้สัส อ๋อไม่ใช่
มันกล้าขนาดนี้เลย
พี่หนวดไอ้เหี้ยพี่หนวดไอ้สัส เดี๋ยว
ตัด
มาเอารถคันนั้นมากูรู้เอารถที่มึงชอบมา
นี่ไงเหี้ยกล้าขนาดนี้เลย กล้ายิงกู
มีเลยจุด บีจุดบีอม
ไม่มีอะไรที่กูชอบมีคนเอาไปได้หมด
อ๋ออันนี้ไอ้คันนี้
เออแต่กูไปเป็นปีต่อดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รถที่มึงชอบทำไมวะมันมีสี่ล้อมันพิ้วเหรอมันเร็วเหรอ
เร็วเร็วกว่าดีวะ เฮ้ยมึงหนีกูไปไหนวะ มึงจะหนีได้ไอ้หมอ
เชี่ยเครื่องบินกู ไอ้รถยิง
สัตว์เอ้ยมันวิ่งหนีกูเหี้ยหมอ
เชี่ย
สัตว์กูมองไม่เห็นมันอ่ะ
เชี่ย รถถังกูแตกแล้ว แม่ง
สัตว์เอ้ยรถกูติด
พี่หนวด อันนี้กูขึ้นรถมึงพี่หนวดกับไอ้เหี้ยอาหวังแม่งประสานงานกัน จุดตีแม่งโดนนะวะ
รถกูติดไอ้เหี้ย
เชี่ยเชี่ยอะไรวะนะกูออกแล้วไอ้สัส
ลบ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 
ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาแม่งเกือบตาย
รถกู
เชี่ยผม จุดดีจุดดี
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูมัน
เยอะโคตรเยอะ
อืม
เดี๋ยวดู
มึงดู
เดี๋ยวกูปาไป
อ่ะมึงจะสู้
มึงจะละหนีไป
อ่ะ เอ็ม สองสองห้าศูนย์ก็ได้เหรอ sniper เจ๊แบบรวยสัส
ไอ้เหี้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไอสัตว์มันขึ้นนั่นว่ะ มันขึ้นปืนใหญ่
อ้ายเหี้ยเอ้ย
มันขึ้นปืนใหญ่ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรแรง ไอ้น้องเต็มเป็ดเนี่ยแม่งไม่เหมาะกับกูเลย
ยิง ทำไมวะ
ไปตายไหนก็ไปเต็มเป็ดนี่นะคือไม่เจ๋ง
เทียมเพชรไอ้มึงว่าน้องได้ไงน้องวายุ
นี่นะหวังเดียวอ่ะ
อืมเอาหวังกูมึงฆ่ามันได้ ไอ้เชี่ยพี่หนวด
ไอ้เหี้ยว่ามันพอดีเราเต็มเลยแบบ
พี่หนวดไอ้เหี้ย นี่
มันเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวกูยิงปืนใหญ่ใส่ตรงจุด E ดีกว่า
เหี้ยมันกล้าขนาดนี้เหรอ
มี จุด E อ่ะปืนใหญ่ใส่จุด E ชึบ
โอ้โห
อืม กูยิงปืนใหญ่ไปละอย่าไปกลัวมันอุ้ยแตกโดนปืนใหญ่กูไป
แม่ง แม่งขึ้นรถรถแล้วมันมีพลัง ไอ้สัตว์
ใครขึ้นรถ
มันเรียกมันเรียกมัน มันขึ้นป้อมปืนอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้ยิงใส่กูอย่างเดียวเลย
ไอ้เชี่ยพี่หนวดกูมาแก้แค้นอยู่ไหนอยู่ไหน
อืม แต่แต่มันจะแพ้วะนี่เรากำลังจะแพ้เนี่ย
เชี่ย เชี่ยหมอมา ขึ้นป้อมปืนแล้วทรงพลัง เฮ้ยจริงเว้ยไอ้ป้อมปืนนะถ้ามึงอยู่ไอ้อีกฝั่งหนึ่งแล้วมึงขึ้นป้อมปืนนี้ได้คือมันโคตรโกงเลยนะ กูเคยไปขึ้นอยู่
อืม นี่อ่ะเอ้ยเราโดนยึดได้แบบ
เฮ้ย กูไป ไปจุด C หนึ่ง C สองดีกว่าเฮีย ไอ้จุดนั้นแม่งโหดร้ายเกินไอ้เชี่ย อะไรวะรถถังเครื่องบิน
แม่งโคตรโคตรปิงอ่ะไอ้ปิงที่สองร้อย ทนไม่ไหวหรอก
ยิงคุณภาพไปอ่ะ
นี่กูโดนอะไรเนี่ยโดนใครยิงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูขึ้นรถปืนใหญ่เหมือนกันนะ ไอ้เหี้ย รถถังฝั่งมันมาว่ะ
เราโดนแบบ
มารถถังฝั่งเราก็ต้องมาละ
เนี่ยเราโดนหลายที่เลยวะ
ฮะ
เราโดนยึดหลายที่วะเราโดนเล่นละ
เฮ้ยมันก็แบบกลางๆอยู่
เรากำลังสูญเสียตำแหน่ง
ดูดิเราได้หนึ่งสองสามเราเยอะกว่าอีกเราตั้งสี่จุด
มันอยู่ไหน
กูไปเอ
เอ๊ะมันไม่มันนี่แล้ววะ ไม่มาดีแล้ววะ
เออมันไม่สี่เหมือนกันเนี่ย
เอ๊ะบีสัตว์
เดี๋ยวกูไปล่าไอ้รถ
เฮ้ยกูจะตายแล้ว โอ้โหแม่ง
เนี่ยฮอมันยิงกูแบบรัวๆเลย กูเจอรถศัตรูแล้ว แล้วฝั่งเราไม่มีใครมีขึ้นฮอเลย มึงลองหัดขี่ขี่ฮอไหม
กูร้องไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นอีกเลยแต่ เหี้ยเกินฮอ ไอ้เหี้ยเว้ยปืนมันแรงกู ซี ไอ ระยะกลางไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
มันก็ยี่สิบห้าเนี่ยก็ถ้าเทียบกับปืนหลายๆปืนก็แรงอยู่ แต่กูว่ามันสายเกินเนี่ยกูเลยไม่ชอบ อาจจะเหมาะอาจจะเหมาะมึงอาจจะชอบได้เพราะมึงชอบปืนสายอะ
อืม เนี่ยกูไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ
อ่ะมึงบอกว่ามึงแบบชอบให้มันสาย
เออ แต่แต่ต้องยิงระยะกลางได้ด้วยอันนี้มันไม่ยิงไง มันมันมันสายเกินไปว่ะ เออสัตว์มึงเหรอมึงเหรอมึงยิงกูเหรอ เมื่อกี้อืม
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฮอเนี่ยไอ้นี่มันก็ยิงกูเหมือนกันเนี่ย ไอ้จุด
เจ็บอะ
E สัตว์จุด E
เอ้ยข้างหลังไอ้เหี้ย
ไหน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 
หลังตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ตายแล้วตายละ
เอ้ย
บีจุดบีจุดบี เดี๋ยวจุดบีของกูก่อน เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยด้านหน้าเต็มเลยสัตว์ อะไรวะ
มันซ่อมรถก่อน
อือหือ
โอ้ย
ลงลงลงไอ้สัตว์
โอ้ยสัตว์ ไม่ไหวแล้ว มันเลยมาเอาบีคืนอีกแล้ว
ใครยิงวะฮอใช่ไหมวะ
เออ
ฮอมันตึงจังวะ
มันยิงมันโดนโคตรหลายนัดเลยครับ
เอาดี กูลงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจริงๆโคตรๆเลยแม่งเอ้ยด่าส้นตีนอะไรเนี่ย
เซิร์ฟคนจีนเหรอเนี่ยแม่งชื่อจีนมีโคตรเยอะเลย
เนี่ย โคตรจะปีเลยแบบ อยากแพ้
เฮีย
เหี้ยกูจะแพ้แล้วไอ้สัส
แต่แพ้ไม่อนาถเท่าไหร่
ไอ้สัส
แพ้ดูดิเราได้คะแนนเท่าไหร่ตั้งเจ็ดร้อยเอง ตั้งเจ็ดร้อย
แม่งกูไม่ถึงโคตรอนาถเลยว่ะ
ดูดิเฮ้ยโคตรแปลกเลยฝ่ายเราแม่งอันดับหนึ่งอะได้คะแนนสองหมื่นสองอ่ะฝ่ายมันอันดับหนึ่งได้คะแนน หนึ่งหมื่นเจ็ด แต่เราแพ้
เออ อย่างไม่โคตรกวนตีนเลย
แม่งมันมีหอยอ่ะแต่แบบเอาจริงทีมมันไม่ได้โหดนะเว้ยแต่แค่แบบทีมเราแม่งมันไม่มีใครขึ้นขึ้นฮอเลยกับรถถัง
เออ
แบบรถถังแม่งเหลือเฟือจะอะไรกูได้ของเหรออ๋อของกาชาเฮีย